ปราสาท เขาพระวิหารเป็นของฝ่ายอินโดจีนฝรั่งเศส แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองฝ่ายจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับก็ขยายเขตแดนของตนเองออกไปโดยกำลังและสามารถที่จะทำให้จำปาสักมาเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยทำให้ชัยบุรีของลาวเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยและได้ในส่วนที่เราเรียกว่าเสียมเรียบพัตบองมาเป็นอีกสองจังหวัดของประเทศไทยและเราก็ตัดศรีศรีโสพลมาเป็นหนึ่งจังหวัดแต่ในการเจรจาแบ่งเขตจังหวัดในเขตกัมพูชานั้นปรากฏว่าน่าสนใจนะครับฝ่ายฝรั่งเศสขอให้ขีดเส้น นะครับเนื่องจากว่าฝ่ายไทยเนี่ย ได้ชัยในการสงครามอินโดจีนการได้ชัยนั้นมิได้เป็นของอินโดจีนฝรั่งเศสและให้ไทยนั้นไปเอาเกาะต่างๆแทนฝ่ายไทยก็ยอมเพราะไทยก็บอกว่าไม่รู้จะเอาปราสาทที่เป็นซากสลักหักพังไว้ทำไมสู้ไปเอาเกาะดีกว่าได้พื้นที่เยอะกว่าด้วยนั่นหมายความว่าฝ่ายไทยเองมีคติว่าด้วยซากสลักหักพังในแบบหนึ่งชุดหนึ่งจนกระทั่งหลังเสร็จสิ้นสงครามโลกนะครับฝ่ายไทยก็จะต้องคืนดินแดนซึ่งเป็นมหาอาณาจักรเช่นได้รัฐเชียงบางส่วนของรัฐฉานคืนให้กับฝรั่งเศสสี่จังหวัดของมาเลเซียคืนให้ อังกฤษไปนะครับ และในที่สุดดินแดนที่เป็นลาวและกัมพูชาก็คืนให้ฝรั่งเศสไป สถานการณ์ก็คลี่คลายลงแต่ ปราสาทเขาพระวิหารกองกำลังของฝ่ายไทยไม่ได้ถอนตัวออกจากตรงนั้นและในที่สุดเมื่อกัมพูชาได้เอกราชจากฝรั่งเศสกัมพูชาก็ดำเนินการเรียกร้องเอาปราสาทเขาพระวิหาร กลับคืนและในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็เอาเรื่องขึ้นสู่ศาลโลกและศาลโลกก็มีคำพิพากษาในปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกพิพากษาว่า โดยคะแนนเสียง เก้าต่อสาม ลงความเห็นว่า ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในอาณาเขตภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา โดยเหตุนี้ จึงพิพากษาโดยคะแนนเสียง เก้าต่อสาม ว่า ประเทศไทยมีพันธะที่จะต้องถอนกำลังทหารหรือตำรวจผู้เฝ้ารักษาหรือผู้ดูแลซึ่งประเทศไทยส่งไปประจำอยู่ที่ปราสาทพระวิหารหรือ ใน บริเวณใกล้เคียงบนอาณาเขตกัมพูชา นี่คือคำพิพากษาที่ศาลโลกพิพากษาว่า ให้ ปราสาทพระวิหารตกเป็นอธิปไตยของกัมพูชาและอาณาบริเวณใกล้เคียง ตรงอาณาบริเวณใกล้เคียงเองคณะรัฐมนตรีของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่ง ระดมคนทั้งประเทศ เดินขบวนเพื่อประท้วงศาลโลก ยี่สิบ วันของการเดินขบวนทั้งประเทศ จบลง จบลงด้วยฝ่ายรัฐบาลไทยสั่งให้หยุดเดินขบวนพอแล้ว กลับไปทำนาคืน หลังจากนั้นเหตุการณ์เขาพระวิหารก็ยุติลงนะครับ เรื่อง คณะรัฐมนตรีก็นำไปสู่การตีกรอบเส้น ชุดหนึ่งเพราะมันมีคำว่าอาณาบริเวณใกล้เคียงคำว่าอาณาบริเวณใกล้เคียงนั้นหมายถึง อาณาแค่นี้ หรือแค่นี้หรือแค่นี้หรือทั้งหมดที่เราเรียกว่าภูมะเขือนี่คือข้อถกเถียงระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่แน่นอนรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ตระหนักคำว่าอาณาบริเวณใกล้เคียงจึงตีเส้นไว้ แม้ว่าคำพิพากษาศาลโลกจะพิพากษาว่า ให้ปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา แต่รัฐบาลจอมพลสฤษดิ์นั้นจึงตีเส้นไว้ที่ เลยนะครับ นาคราชนาคหัวลิงมาตรงบันไดเจ็ดขั้น แล้วก็ตีบอกว่าให้แค่นี้ให้แค่เจ็ดขั้นบันไดที่ต่ำลงมาเป็นของไทย ซากปรักหักพังไม่ทั้งหมดไม่ตกเป็นของกัมพูชา เพราะรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์บอกว่าแน่จริงปีนภูเขาขึ้นมาสินะครับนั่นก็คือการหมกไว้ซึ่งปัญหาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับฝ่ายกัมพูชาปัจจุบันก็ไม่สนใจอะไรนะครับเพราะว่าบางทีก็เอาคอปเตอร์ขึ้นมาก็ได้นะครับหรือปัจจุบันก็ทำทางขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ ทางก็ ขึ้นไปถึงเรียบร้อยแล้วเราคงเห็นภาพของการบวงสรวงบูรพกษัตริย์นะครับที่ภรรยาของสมเด็จฮุนเซนไปทำอยู่บนนั้นนะครับซึ่งมีชาวกัมพูชานับพันคนการบวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเขาไม่ได้ง้อที่ต้องมาปีนกันบันไดกันอีกต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับในปัญหาทางการเมืองเกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมาในกระบวนการไล่ล่าทักษิณขับไล่ทักษิณแน่นอน ผมอยู่ในกระบวนการไล่ล่าด้วยนะครับ แต่พอถึงไล่ล่าถึงจุดหนึ่ง เราไม่ต้องการทำสงครามกับเพื่อนบ้านแน่ กระบวนการไล่ล่าทักษิณเป็นหนึ่งกระบวนการแต่กระบวนการที่คว้าเอาประเด็นทุกอย่างมาโจมตีทักษิณ เป็นสิ่งที่เราต้องระแวดระวังนะครับ สิ่งนี้เองก็คือสิ่งที่ มันดำเนินการมาและในที่สุดพรรคประชาธิปัตย์ก็อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของสมัครสุนทรเวชในสภาและก็เรื่องเขาพระวิหารก็เป็นส่วนหนึ่งและพระท่านกสิทธิ์พิลมก็ไปออกเวทีต่างๆนะครับดังที่คำพูดก็คือ สมเด็จฮุนเซนเป็นเฮงซวยและเป็นกุ้ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แน่นอนสำหรับเราในฐานะนักวิชาการ คำพูดเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะสะท้อนถึงปัญหาของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้แน่ๆนะครับ เรารู้จักสมเด็จฮุนเซนน้อยไปเสียแล้ว ถ้าท่านไม่มีดีนะครับท่านไม่ขึ้นมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับครองอำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมา ยี่สิบสาม ปีไม่เคยมีรัฐบาลไหนนะครับที่มีนายกรัฐมนตรียาวนานอย่างนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคปัจจุบัน ไม่แน่จริงไม่อยู่นาน ดังนั้นเรากำลังเจอสิ่งที่ท่านกสิทธิ์เรียกว่ากุ้ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยจะทำยังไง อันนี้ ผมเล่าภูมิหลังให้ฟังนะครับ เพื่อที่จะให้อาจารย์ศรีประภาเพชรมีศรีนะครับนำเสนอประเด็นว่า อาจารย์คิดว่า นโยบายต่างประเทศไทยเนี่ย มันจะเป็นไปยังไงในในแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์และรัฐมนตรีในปัจจุบันครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ธำรงศักดิ์ นึกว่าอาจารย์ธำรงศักดิ์จะถามว่าอาจารย์ศรีประภาคิดว่ายังไงเรื่องระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ต้องเรียนก่อนนะคะว่าตัวเองไม่ได้ตามเรื่องเขาพระวิหาร อย่างเป็นรายละเอียดมากนักรู้คร่าวๆเท่านั้นเองงั้นก็เลยเลยคุยกับเพื่อนๆที่อยู่บนเวทีว่าก็คงจะไม่แตะเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาแล้วก็เรื่องเขาพระวิหารมากนักแต่ก็อาจจะแตะเล็กน้อยตอนท้ายจะเน้นอยู่สามเรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกคือเรื่องนโยบายต่างประเทศของไทย นะคะแล้วก็การทูตไทย เสร็จแล้วก็จะไปดูเนื่องจาก ข้อพิพาทระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาในกรณีเขาพระวิหารเนี่ย มันจะมีเรื่องของศาลโลกเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตัวเองตัวเองก็เลยไปทำการบ้านมาบังเอิญมากเลยค่ะ พยายามนั่งอ่านงานอยู่หลายชิ้นแล้วก็ไปเจอข่าวเล็กๆอยู่ในหนังสือพิมพ์เมื่อวันที่สิบ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน สองห้าห้าหนึ่งนะคะเป็นคำประกาศของแกนนำพันธมิตรคนหนึ่งที่บอกว่าจะฟ้องศาลโลก ถ้าหากว่ารัฐบาลหมายถึงรัฐบาลไทยนะคะตัดน้ำตัดอาหารเชื้อเพลิงเขาถือว่านั่นเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ข่าวชิ้นนี้เนี่ยอยู่ในผู้จัดการแล้วก็ Daily News ออนไลน์ลองไปดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะจะได้คุยให้ฟังว่าเอ๊ะศาลโลกเนี่ยเขาจะรับคดีพวกนี้ไหมเพราะจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยศาลโลกคงไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้นนะคะ ส่วนแรกเรื่องของนโยบายต่างประเทศของไทยไปนั่งดูเอกสารสองชิ้นนะคะชิ้นหนึ่งได้มาจากเพื่อนนะคะเป็น นโยบายต่างประเทศของรัฐบาลชุดปัจจุบันขอเฉพาะรัฐบาลชุดปัจจุบันนะคะกับอีกส่วนหนึ่งเป็นเอ่อเพิ่งไปหามาได้เมื่อไม่นานนี้เองก็เป็นนโยบายต่างประเทศของพรรคประชาธิปัตย์ จะให้ดูว่าของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก่อนหน้าที่เขาจะเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาเน้นไว้ตรงไหนแล้วพอเขาเป็นรัฐบาลปั๊บเนี่ยนโยบายต่างประเทศเขาเปลี่ยนไปยังไง ตอนที่ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านแล้วก็มีตั้งรัฐบาลเงาอยู่ด้วยนะคะรัฐบาลเออไม่ใช่ฝ่ายค้านประชาธิปัตย์เนี่ยก็มีนโยบายต่างประเทศออกมาทั้งหมดแปดข้อด้วยกัน น่าสนใจก็คือสี่ข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมด้านการค้าทั้งหมดอย่างเช่นข้อแรกก็พูดถึงอ่านแล้วเรื่องก็ยังงงๆนะคะเพราะเขาบอกว่าพรรคจะส่งเสริมการพัฒนาด้านการเกษตร อ่านประโยคแรกเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศยังไงแต่มีประโยคต่อมาบอกว่าและอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออก โดยการขยายตลาดในต่างประเทศแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันอะไรพวกนี้นะคะส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเติบโตด้านการค้าและก็บริการกับต่างประเทศ ส่วนที่สามเนี่ยเขาก็บอกว่าก็อันนี้เป็นหลักการโดยทั่วไปในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของทุกประเทศนะคะก็คือการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระโดยที่คำนึงถึงอธิปไตย ดินแดนความมั่นคงแล้วก็ผลประโยชน์อันนี้เขาใช้คำว่าผลประโยชน์ของประชาชนน่าสนใจแทนที่จะใช้คำว่าผลประโยชน์ของชาติ แล้วก็รักษาสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศ